กล้วยทอดแล้วไหมล่ะ เรื่องราวกล้วยทอดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกนะคะ มีบ้านหลังหนึ่งค่ะ เขาโทรไปหาโรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้คุณพ่อของเขาอะโคม่ามาก อยากให้รถพยาบาลมารับเร็วๆ ซึ่งระหว่างการคุยเนี่ยเขาญาติก็รอนานมากแล้วเมื่อไหร่รถจะมาเมื่อไหร่รถจะมา พอรถมาเสร็จปั๊บคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ย เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมตัวอะไรไม่ทันเลยเพราะว่าต้องรีบส่งคุณพ่อไปก่อนก็เลยให้หลานนั่งรถพยาบาลไป หลานนั่งรถไปกับคุณพ่อเนาะ แล้วหลังจากที่อยู่บนรถแล้วเนี่ยหลานก็เล่าให้ฟังทีหลังว่าเจ้าหน้าที่มีการพูดคุยกันว่าต้นไม้ข้างทางสวยดีนะนู่นนั่นนี่ก็เลยมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยมันต้องรีบไปหรือเปล่าไม่ใช่เวลามาชมนกชมไม้หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่ผิดบางทีก็อาจจะขับผ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ที่มันเป็นเรื่องไปแล้วก็คือกล้วยทอด รถคันนี้ได้แวะจอดเพื่อที่จะหยิบยื่นเอากล้วยทอดมาแล้วก็ขับรถต่อไป ซึ่งญาติที่ขับตามมาก็ตกใจว่าแบบเธอฉันรีบอยู่เธอยังมีกระจิตกระใจแวะซื้อกล้วยทอดแล้วพ่อฉันที่อยู่ในรถล่ะจะเป็นยังไงปรากฏร้านกล้วยทอดเนี่ยเขาก็ออกมาแก้ตัวแก้ต่างให้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการโทรคุยกันก่อนหน้านั้นแล้วคือเจ้าหน้าที่ในรถน่ะโทรถามกล้วยทอดร้านกล้วยทอดว่าวันนี้มีกล้วยไหมเดี๋ยวจะไปรับคนไข้ที่เส้นนั้นพอดีเตรียมไว้ให้หน่อยนะ แล้วหลังจากนั้นพอผ่านร้านก็คือร้านกล้วยทอดก็ข้ามถนนไปเพื่อที่จะดักแล้วก็ยื่นกล้วยทอดให้แล้วก็จ่ายตังอะไรกันไปไม่ได้แบบมาจอดแวะนาน เกิดคำถาม2ข้อว่า1กล้วยทอดมันอร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ2มันเหมาะไหมคือถ้าจะบอกว่าจอดแค่แป๊บเดียวเองนาทีนึงก็ไม่ถึงอะแต่คำว่าแต่ละนาทีมีความหมายอะมันใช่ไหมหรือเขามีการประเมินวิเคราะห์แล้วว่าไม่เป็นไรมันสามารถไปถึงโรงพยาบาลทันซึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยคนป่วยไปถึงโรงพยาบาลทันนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือกำลังรักษากันแล้วแต่คำถามก็คือเกิดขึ้นแหละว่ามันเหมาะหรือเปล่าทุกคนคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงทุกคนคิดว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขามีการประเมินแล้วว่าปลอดภัยแน่นอนก็เลยแวะซื้อกล้วยทอดได้หรือทุกคนมีความรู้สึกว่ามันไม่ควรจะแวะซื้ออะไรทั้งสิ้นไม่ควรจะมีอารมณ์สุนทรีจะแวะชมนกชมไม้ข้างทางด้วยซ้ำเพราะว่าผู้ป่วยวิกฤตทุกคนคิดยังไงไหนเล่าให้ฟังสิคะ